สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบทานกล้วยนะคะสำหรับกล้วยนะคะ จะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เปลือกกล้วยก็มีประโยชน์กับเราเช่นกันค่ะสำหรับใครที่ทานกล้วยหมดแล้วนะคะ เปลือกกล้วยก็อย่าทิ้งนะคะ เพราะว่าเปลือกกล้วยนี้นะคะ เขาจะมีประโยชน์ต่อผิวเราเช่นกันเลยค่ะสำหรับใครที่มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำ หรือว่าผิวไหม้จากแสงแดดนะคะ ต้องลองสูตรนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าหลังจากทำนะคะ ผิวหน้าจะเนียนและนุ่มมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ เนื่องจากเปลือกกล้วยมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย ลดการอักเสบของผิว และลดการเกิดสิวด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะสำหรับข้างในของเปลือกกล้วยนะคะ เขาจะมีเส้นใยแบบนี้นะคะ เราก็จะขูดเฉพาะตรงเส้นใยของเปลือกกล้วยแบบนี้ออกมานะคะ เราก็ใช้ช้อนขูดได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะใช้ช้อนขูดเฉพาะด้านในนะคะ เขาจะมีสีคล้ำหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับกล้วยนะคะ สามารถใช้เป็นทั้งกล้วยหอมนะคะ หรือว่ากล้วยน้ำว้าก็ได้ค่ะสำหรับกล้วย2ตัวนี้นะคะ เขาจะมีความหอมและผิวเนียนนุ่มเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นเนื้อของข้างในเปลือกกล้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปนะคะ เราจะเติมเป็นน้ำผึ้งลงไปค่ะสำหรับน้ำผึ้งนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิว ลดความแห้งกร้านของผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น รอยตีนกาได้ดีมากๆเลยค่ะ ใช้ประมาณ1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ช้อนนะคะ บี้บี้กดกดคนส่วนผสม2อย่างนี้ให้เข้ากันนะคะ ให้เนื้อเขาเป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ เวลาเรานำมาทาผิวเนี้ยค่ะ เขาจะได้เกาะติดผิวเราได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้ทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้นะคะ ล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำครีมที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ มามาร์กที่ผิวหน้าได้เลยค่ะ ใช้แปรงนะคะ มาจุ่มตัวเนื้อครีมเสร็จแล้วก็มาทาให้ทั่วใบหน้าได้เลยค่ะ เขาจะมีความหอมของกลิ่นของกล้วยแล้วก็น้ำผึ้งด้วยนะคะสำหรับใครที่มีผิวดำผิวแดงจากแสงแดดนะคะ หรือว่าผิวไหม้จากแสงแดดก็สามารถใช้สูตรนี้มามาร์กบำรุงผิวได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำเองได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เรามาร์คให้ทั่วใบหน้าและลำคอให้เรียบร้อยนะคะ และสูตรนี้นะคะให้มาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก 15 นาทีค่ะ หรือรอจนกว่าตัวมาร์คอะค่ะเขาจะแห้งสนิทเลยนะคะ และหลังจากนั้นก็สามารถล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตร DIY เพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะแม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ